อ่ะมีสกู๊ปพิเศษใช่ไหมฮะ
อ้าวใช่แล้ว
ครับ
ราศีไหนมีเกณฑ์จะโชคดีได้ขึ้นบ้านใหม่ต้องไปดูเลยนะคะ
อืม
ในช่วงนี้ค่ะกับช่วงของบ้านน่าเรื่องบ้านน่าอยู่นะคะ ซึ่งจะพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์โดยที่เริ่มวันเสาร์นี้เป็นเสาร์แรกเดี๋ยวไปติดตามกันเลยค่ะ
ครับ
เรื่องบ้านน่าอยู่ สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์ ช่วงบ้านน่าอยู่ในวันนี้นะคะ ออกอากาศเป็นเทปแรก เราก็จะมาถามอาจารย์คฑากันเลยค่ะ ปีนี้นะคะ ราศีใดมีเกณฑ์ที่จะโชคดีได้ขึ้นบ้านใหม่คะอาจารย์
จริงๆแล้วทุกราศีเลยมีเกณฑ์จากดาวพฤหัสที่ยกย้ายเข้าสู่ราศีกุม แต่ที่มีเกณฑ์มากที่สุดเลย คือชาวราศีกุม ชาวราศีมิถุน ชาวราศีตุล 3 ราศีนี้โดดเด่นมาก มีเกณฑ์ที่จะได้บ้านใหม่เร็ว การเปลี่ยนบ้าน การโยกย้ายที่อยู่อาศัย หรือแม้แต่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการอนุมัติวงเงินสำหรับคนที่ขอยื่นกู้
ค่ะ
มีเกณฑ์ที่สำเร็จดี อีก 3 ราศีเลยก็คือ ชาวราศีพิจิก ชาวราศีมีน และก็ชาวราศีกรกฎช่วงกลางปีไปแล้ว ช้าหน่อย แต่ว่าได้โยกย้ายหรือเปลี่ยนแปลง อาจจะยังไม่เจอบ้านที่ถูกใจ ราคายังไม่ได้ หรือได้แล้วอาจจะเรื่องการยื่นกู้การเซ็นเอกสารอาจจะเลื่อนล่าช้า หรือกำลังรอเงินอยู่ มีเกณฑ์สำเร็จ 6 ราศีนี้มีเกณฑ์ที่จะได้บ้านในปีนี้มากที่สุด ไม่ต้องกังวลนะ ทุกราศีสามารถมีบ้านได้ มีคาถาเด็ดเคล็ดลับดีๆ ที่จะได้บ้านรวดเร็วมาฝาก ทำบุญกับคนที่เขาไร้บ้าน เช่น คนจรจัดเด็กกำพร้า บ้านพักคนชรา อันนี้ก็จะเป็นการส่งพลังบุญให้กับเรา ให้เราได้บ้านเร็วขึ้น
แบบนี้อาจารย์พอจะมีคำแนะนำในการที่จะเลือกซื้อบ้านแบบไหนยังไง
ทั้ง 12 ราศีเลย ต้องฟัง
ยังไงคะอาจารย์
พลังของฮวงจุ้ยเนี่ยก็คือพลังของธรรมชาติ ดวงดาวและก็จักรวาล เชื่อกันว่าดินน้ำลมไฟ แล้วก็ธาตุทั้ง 5 คือน้ำไม้ไฟดินทอง ส่งอิทธิพลกับผู้ที่อยู่อาศัย เพราะฉะนั้นการจัดบ้านเนี่ยต้องดูที่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคน อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของทำเล เราต้องเลือกทำเลที่สะดวกสบาย เดินทางได้สะดวก ตั้งอยู่บนผืนดินที่มีพลังที่ดี แบรนด์ของบ้านสำคัญ เราจะต้องเลือกแบรนด์บ้านที่มีความน่าเชื่อถือ เราดูแบรนด์แล้ว แบรนด์ก็ดี ทำเลก็ดี ไลฟ์สไตล์ของบ้าน โอ้โห ชอบมากเลยแต่การเงิน
ปัญหานี่เลยอาจารย์ ตังในกระเป๋าค่ะอาจารย์ ตังในกระเป๋าไม่พอทำยังไงดีคะ
ง่ายมากเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมีธนาคารหลากหลายที่อย่างธอส.เนี่ยเขาก็มี เช่นอาจจะดอกเบี้ยเนี่ยได้ลดพิเศษ การอนุมัติวงเงินก็อาจจะรวดเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นติดตามแคมเปญต่างๆนี้ ได้เลย
โอเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยมาเลือกบ้านแล้วอ่ะก็จะต้องมีคำถามนะ เอ๊ะห้องนอนแบบไหนจะเหมาะกับเรา เราควรจะปลูกต้นไม้อะไร ห้ามพลาดค่ะ เพราะว่าทุกๆอาทิตย์เราจะมาอัปเดตข้อมูลแบบนี้กันสำหรับวันนี้ค่ะ ขอขอบคุณอาจารย์คฑาค่ะ
ขอบคุณครับ
หลังจากที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์เปิดจำหน่ายสลากออมทรัพย์ไปแล้ว ซึ่งมีทั้งชุดวิมานเมฆ ชุดพราวพิมาน และชุดพิมานมาศได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีจากลูกค้าได้มีผู้ถูกรางวัลมาแล้ว
สลากออมทรัพย์ของธอส.เนี่ยนอกจากจะได้รับดอกเบี้ยแล้วยังมีโอกาสถูกรางวัลนะคะการที่ซื้อที่ผ่านมาเนี่ยนะคะดิฉันถูกรางวัลอันแรกเนี่ยจากสลากพาวพิมานนะคะได้3ล้านค่ะแล้วก็ได้เอาเงินจากการถูกสลากครั้งที่1เนี่ยมาซื้อ สลากออมทรัพย์เกล็ดดาวค่ะก็ถูกรางวัลที่1อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ล่าสุดกับสลากออมทรัพย์ธอส.ชุดเกล็ดดาว ราคาหน่วยลงทุนละ 5,000 บาท เป็นอีกหนึ่งทางเลือกใหม่ของการออมเงิน ที่ให้คุณได้มากกว่าได้ลุ้นรางวัลสูงสุดถึง 1 ล้านบาท จับรางวัลทุกเดือนตลอดระยะเวลา 2 ปี นอกจากนั้นธอส.เพิ่มโอกาสในการถูกรางวัลให้กับคุณ โดยการเพิ่มรางวัลเลขท้ายและเลขสลับอีกด้วย
ก็มีเงินอยู่ก้อนหนึ่งก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราลองไปเล่นสลากดูไหมก็พอมาอ่านเจอเว็บของธอส.อะค่ะก็ผลตอบแทน 0.4% ก็ได้เยอะกว่าที่อื่นถ้าเราโชคดีนะคะเราก็จะถูกรางวัล1ล้านบาททุกงวดเลยเรามีโอกาสถูกถึง2ปี
สำหรับท่านใดที่อยากมีโอกาสถูกรางวัลแบบผู้โชคดี 2 ท่านนี้ โดยลูกค้าใหม่ต้องทำการเปิดบัญชีสลากผูกกับบัญชีออมทรัพย์ของธนาคารที่สาขาทั่วประเทศก่อน ส่วนลูกค้าเดิมสามารถซื้อสลากผ่านแอปพลิเคชัน GHB All หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ GH Bank Line Official Account และศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์โทร 02-645-9000 ธอส.ทำให้คนไทยมีบ้าน